เลิกเลิก ช่วยพูดด้วยเวลาเขาบอกอะไรนะ
ยาวไปเลย
สำหรับเคสเนี้ยตั้งแต่ สี่ทุ่มแล้วนะที่เราพยายามเข้าสามที่สามทางแล้ว จนมาถึงทางเนี้ยอ้อมไปอ้อมมาเนี่ย ก็พยายามจะทำให้สำเร็จ น้ำแรงครับอย่างที่เห็น เฮ้ย หลับเปล่า ทวนคำพูดหน่อย กูทำหลายอย่างแล้ว
น้ำเลือกครับ
ไปไหนตรงมาใช่ไหมครับ
ตรงไปเลยครับก็จะเห็นสะพานข้างหน้านะครับวิ่งผ่านสะพานไปก่อน
ให้ผ่านผ่านสะพานโน้นไปเลยข้ามสะพานไปเลย
ผ่านสะพานน้ำแรงมากอะ
ตรงนี้น้ำเชี่ยวมาก
ตรงไปตรงไป
ไปเลยข้ามสะพานไปเลย ตรงไปเลยยาวไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลยยาวไปเลย
ตรงสีแดงๆอะไรอ่ะ
ยาวไปเลย ยาวไปเลย
อะไรวะเนี่ย อย่าบังเขานั่งลง
เดี๋ยวข้ามทางต้นมะพร้าวนี่เลยฝั่งขวา ขวาเนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยฝั่งขวาเลย
ระหว่างนี้ใช่ไหม
ต้นมะพร้าวนี่เลยฝั่งขวาเนี่ย
มะพร้าวนี้
ระหว่างนี้ระหว่างกลางระหว่างกลาง
เอาเข้าซอยนี้ไปเลย เข้ายาวไปเลยตรงไปนู้นเลยตรงตามทางเนี่ย
ไปทางนี้นี่ทางนี้อะ ระวังนะ ยกหาง หลังไหนอะ
หลังไหนครับ เข้าไปเข้าไปถึงสวนยางเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ระวังมือนะอย่ามือออกข้างนอก
จับเรือไว้ก่อน
พี่อย่าเอามือจับกาบเรือนะเดี๋ยวเบียด ลึกลึกมาก ไปแล้ว ดันมาไป ไปนั่ง น้ำ
มิดหลังคาแบบนี้ ไม่รู้จะไปทางไหน
แล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย เขายังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
โอเค ใช่ทั้งหลังไหม หลังไหนหลังนี้เหรอ น้ำม่วงตรงมานี่ก่อน เข้ารูนั้นได้ป่ะ
ไปไปข้างหน้าก่อนไปข้างหน้า
ไปหน้าก่อน
ข้างหน้าครับ ไปข้างหน้าก่อนครับ
นี่หลังนี้เหรอมีคนอยู่ไหมมีเรียกนี้
ครับ
น้ำม่วง
เนี่ยเนี่ยนี่
เนี่ยมีไฟอยู่หลังคานั่นน่ะ
หลังคา
เดี๋ยวดูเสาไฟด้วยมีเสาไฟ
นี่รูรูนี้ด้วย รูนี้ได้ป่ะไม่ได้เนี่ยรูเนี้ยรูเนี้ย พี่รูเนี้ย
โน่รู้นี่ครับ
น้ำม่วงรูนี้แล้วตั้งลำได้ไหมนั่งลง
เสาไฟมีนะ
มีเสาไฟ
นี่มีสายไฟเดี๋ยวนะ
ท้องก็ดีนะ เห็นเปล่า
ไม่พี่น้ำม่วงเดินหน้าไปหน่อยได้ป่ะ ไม่ได้แล้วได้ได้รูนี้
ไม่ดูสายไฟที่สายไฟมาทางไหน
มาใต้นี้นะครับ
อย่างนั้นเปิดดับเครื่องได้ป่ะน้ำม่วงแล้วค่อยนี่ดึงเข้าไป มา นี่รูเนี้ยรูเนี้ยได้ได้อยู่ โอเค พี่ถ้าเกิดจับอะไรได้ช่วยดันพี่ดำได้เลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค ฝนอ๋ออ๋อไม่ใช่ พี่อยากกระแทกนะโอเคเอามา ดันมาโอเคพ้นหางวาดแล้ว ตรงแล้ว ดันดันตรงนั้นดันมาดันมาดันพี่พี่มือพี่มืออยู่ดันมา โอเค
คนละฝั่งเนี่ยคนละฝั่ง
ไม่ต้องวิ่ง
คนละฝั่งไม่ต้องวิ่งข้ามไปข้ามมา
ไอ้ไอ้นี่มันเอาไม้พายมันมาขวางเอาเฮ้ย ถือ
ไม่ใช่ไม่พายนะใช่
ตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้วนะครับสัญญาณถูกตัดไปถ่ายเป็นคลิปไว้ให้ดู นี่คือบริเวณทั้งหมด
ที่หมาเห่ามีคนอยู่ไหมครับเนี่ย
มีอีกเหรอ
กี่คนติดอยู่ข้างในอีก
ยังมีติดข้างในอีกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ พี่กิ่งไม้อะไรที่นี่โยนทิ้ง
เรียกวางนั้นนะ
เดี๋ยวพอเดินมาก็
ให้คนไปช่วยคนหนึ่งพี่ขึ้นทีละคนดีกว่าลุงลุงต้องมาขึ้นเรือก่อนอย่าไปทิ้งน้ำหนักเยอะ ไม่ใช่แล้วแต่หมายถึงว่าพี่ พี่ เอาคนแข็งแรงไปดิให้ลุงมาขึ้นเรือก่อน
เดี๋ยวผมเอาไม้กระดานนั้นบางกว้างดีกว่า
โอเค
ดึงดึงหัวเรือให้เกิดขึ้นได้หน่อยไหม
ได้ได้ได้นิดเดียวเอ้ยดึงเรือเข้ามา
หัวเรือให้เกิดขึ้นหน่อย
เดี๋ยวเฮ้ยระวัง นั่นไงเหยียบตรงนี้เด้ที่มีตะปูเด้ขาเจ็บเปล่า เหยียบบนลอนเด้
เอาทีนี้ให้เดินบนไม้กระดานครับไม่ทะลุ โอเคได้
อ่ะพอแล้วจบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแล้วหัว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ่าให้เดินไปไม้ด้านไปนะ
เหยียบเหยียบเหยียบบนกระดานเดี๋ยวตรง
อ่ามันไม้กระดานไปเลย
พี่ไปช่วยเขาไป
นี้เป็นรู
รอบนเรือไม่ต้องลงไปแล้วนะ
อ่าอ่าไม่
พี่พี่ไม่ต้องลงไปแล้วนะพี่อยู่บนเรือ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่าปัดไปไม้กระดานไปเลย
เรือไปเถอะครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ
เดินมานั่งนี้เลยเดินนั่งนี้เลยครับ
โอเค
เดินนั่งนี้เลย
อืม
นั่งเลยครับ
เหยียบไม้เหยียบไม้เหยียบไม้
นั่งเลยจ้ะ
ให้ระวังนะเพื่อแผ่นนี้จะถูกลงไป อย่าเย็บตรงกลางตรงกลางเอาเอาเอาล้อทางหลังเดี๋ยวผมยกให้
โอเค
ลอยได้ไหม
ปล่อยได้เลยปล่อยได้เลยไม่ต้องกลัวปล่อยได้เลยจับมือพี่ชายจับมือเขาดิจับมือเขาดิ
อ้าว
อืม
เย็บเปิดไม้ด้านไปนะ
อ่าปอ่าลุกขึ้นมาเลย
เดินไม้กระดานไปเลย
เอาจับพยุงลุกขึ้นหน่อย
ระวังลื่นระวังลื่น
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆให้เขาจับเองทีนี้อ่ะจับชื่ออ่ะ
เหยียบไม้นะเหยียบไม้
เอามา ขึ้นมา
ครับ
อย่าเย็บบางๆเบื้องนะเอาไป
ระวังลื่น
สไลด์ตัว
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มาทีละคนมาทีละคนไม่ต้องรีบเดี๋ยวน้ำหนักรับไม่ได้ป้าเข้ามาเลย มานั่งก่อน
ป้ามา
มารับมาเลย
ไปหน่อยป้ามานั่งข้างๆตาเลย
ไม่ต้องรีบ แล้วบ้านหลังนู้นที่มีหมาเห่ามีคนออกอีกไหม
เราต้องทางรู้แล้วไหมนะ
ไม่ต้องรีบ
เลี้ยว เลี้ยว ไปไหม
ต้องไปต้องไปเรือเข้ามายากมาก
เรือใหญ่ตัวเช้าน้ำมาอีกนะตัวเช้าน้ำ ฝนตกทั้งวันเยอะ
ข้างบนตกเยอะมากนะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรือไปเดี๋ยวเรือไปเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
นั่งเลยจ้ะ อ่ะ
ไปเอาออกไปก่อนเอาตัวเล็กมาให้ตัวเล็กมานั่นแหละตัวเล็กตัวเล็กมาใส่ตัวเล็ก
แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปช่วยอีกบ้านหนึ่ง
โรงพยาบาลโนนกี่คนอยู่ไหน
สี่คนครับประมาณ
สี่คนกันใช่ไหม
หลังนู้นก็สี่คนเหมือนกัน
สี่คน
โอเคไป
สี่หรือห้านี้
แล้วหมาเอาไปด้วยไหม ถามเลย ถ่ายไปงัดไป น้องพยายามอย่าจับขอบเรือนะต้นไม้มันเยอะลูก ปุ๊บย่อลง เทียบข้าง เคลียร์ขยะโยนลงข้างเลยเลยนะ โอเคทยอยออกมาก่อนเลยครับใครที่ลงเรือก่อนได้เลย เออพี่ชัยพี่ชัยแข็งแรงมาช่วยรับเขา
เอากระสอบไปนี่มาเลยเอากระสอบมาใส่ใช้กระสอบมาก่อน
รับคนเป็น เอาสอบไปข้างหลังเลยให้เขานั่งหน้า มานี่ ค่อยๆพี่พี่คนหนึ่งเอามือจับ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 ไม่ให้เรือออกจากท่า ไอ้ฟุกฟุกมาช่วยทางนี้สิตรงนั้นให้เขาที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้เขาจับเรือง่ายๆ
ได้นะ
อืม ยายนั่งนี่เลยให้ยายนั่งนี่เลย
นั่งหลังนั่งหลัง
ให้ยายนั่งคู่กันเลย
คนนั่งนั่งนั่งหลังนี่ครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
นั่งเลยนั่งเลยระวัง อ่านั่งเลยเปียกหน่อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวชูชีพให้ยายใส่
แกะนี่ก่อนตรงนี้
หมดแล้ว
นี่ตัวนึงมีตัวใหญ่
เดี๋ยว มีตัวใหญ่เดี๋ยวค่อยนี่ เรารับผู้ประสบภัยออกมาแล้ว ทั้งหมดแปดรายหมาหนึ่งตัว เก้าเนอะ เมื่อกี้บ้านอีกหลังหนึ่ง ห้า ทีนี้น้ำแรง
น้ำลึกน้ำใจ ดูช่องแรงๆอ่ะ ดูช่องเองนะถ้าเป็นไปได้ขยับมาข้างหลังมั่งดีกว่าครับมุดน้ำแน่ถ้าเจอน้ำแรงๆไอ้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 
หมุนไม่ได้ น้อง
ขึ้นมาไอ้เล็ก
น้องน้องไปนั่งเบียดกับน้องน้องไปนั่งเบียดนี่คนหนึ่ง
เร็วน้ำเร็วๆก็น้ำแรงแล้ว
ไป
ทีนี้ถ้าเกิดมีอะไรก็ถือไปนี่นะ
อ่า
ส่งไปได้เลย
เอาไฟมา
สายตามทางสายตามทาง เอามามามา
แล้วก็ยาวได้เลย
ขึ้นตรงนี้หรือว่าออกไปนอกเลย